สวัสดีค่ะ แอนจากเพจ AK Antists Art of Ann และเพจ feelartfeelant นะคะ ครั้งก่อนๆแอนได้แนะนำวิธีการวาดภาพลายเส้นแบบง่ายๆ และได้บอกวิธีการจัดเรียงขนาดไฟล์ต่างๆ ที่เราวาดไว้ว่าเราต้องส่งไฟล์ขนาดเท่าไหร่บ้างเนี่ยไปในเว็บ Etsy กันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้แอนจะมาแนะนำวิธีการทำ Mockup Frame นะคะ หรือว่า Mockup กรอบรูปนะคะ เพื่อใช้ในการที่เอามาประกอบกับงานที่เราวาดไปแล้วก็ขึ้นไปจัดแสดงงานเนี้ยให้กับลูกค้าได้เห็นในเว็บ Etsy หรือว่าเว็บต่างๆ ที่เราจะนำภาพของเราหรือว่าภาพลายเส้นเนี่ยของเราขึ้นไปขายนะคะสมมติอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราวาดภาพลายเส้นขึ้นมารูปหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ได้จัดเตรียมไฟล์เนี่ยให้กับลูกค้าแล้วอย่างของศิลปินท่านนี้นะคะตรงนี้ก็จะบอกเลยว่าเขาได้เตรียมไฟล์ไว้แล้วก็คือเป็นภาพเนี่ยเป็นขนาดไฟล์ 5 JPEG นะคะ แล้วก็ในส่วนของมุมเนี้ยก็เป็นการจัดแสดงผลงานให้เห็นว่าถ้าสมมุติว่าซื้อภาพของเราไปเนี่ยคุณสามารถที่จะปริ้นไปใส่กรอบรูปแล้วมันจะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้นะอย่างนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราแค่มาแสดงให้ลูกค้าเห็นเฉยๆว่าถ้าสมมุติว่าซื้อผลงานของเราไปแล้วนะ ซื้อภาพของเราไปแล้วนะ คุณสามารถที่จะปริ้นแล้วก็นำไปใส่กรอบรูปได้ประมาณเนี้ยจะได้หน้าตาอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าเว็บ Pixabay นะคะ ให้เราเนี่ยสามารถโหลดภาพ Mockup Frame มาใช้ได้อย่างฟรีๆอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่เว็บ Pixabay นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Mockup Frame นะคะ เห็นไหมคะ Mockup เยอะมาก มีกรอบรูปมากมายเลย เราก็ลองเลือกดูแล้วก็เราสนใจอันไหนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะคลิกแล้วก็ สามารถโหลดได้ขนาดต่างๆ ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ในขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ อ้าว ในเมื่อเว็บไซต์ฟรีที่มีให้โหลดก็มีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องแบบ มาสอนทำ mock up กรอบรูปอีกอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างนี้นะคะ อันเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบเอาไปใช้เองแล้วมันสบายใจกว่านะคะ ข้อดีข้อที่1ก็คือ1มันเป็นสิทธิ์ของเรา เราทำเองใช้เอง อันนี้สบายใจแน่นอนนะคะ เราสามารถนำภาพของเรามาใส่ mock up แล้วเรานำภาพของเราไปขายได้เป็น mock up ที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่2เนี่ยเราสามารถที่จะนำ mock up ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยขายออกไปอีกครั้งหนึ่งได้ในรูปแบบของ mock up ไฟล์ PSD นะคะอย่างอันนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บ Etsy นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า mock up frame นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคนนำกรอบรูปเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะ มาขาย เห็นไหมคะ เป็นไงคะ เราสร้าง mock up ขึ้นมาเองแล้วเราก็ยังที่จะนำ mock up ของเราเองเนี่ยไปขายได้ด้วยงั้นวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการทำ mock up กรอบรูปกันนะคะ อย่างน้อยจะได้ นำไปใช้แล้วก็นำไปต่อยอดในการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งก็ยังไงก็ตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนถัดไปในการทำ mock up กรอบรูปในวันนี้ก็คือนำภาพที่เราถ่าย กรอบรูปเนี่ยมานะคะ ก็ถ่ายในวิธีปกติเลยอาจจะถ่ายจากมือถือก็ได้ ถ่ายจากกล้องก็ได้นะคะแล้วก็เมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้วให้นำมาเข้ามาในโปรแกรม Lightroom นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาจัดแสงจัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แต่วิธีสำคัญก็คือว่าอ้าวเนี่ยเห็นไหมคะกรอบรูปมันเอียง กรอบรูปอันไม่สอนวิธีการ จัดแสงหรืออะไรนะคะ แต่จะมาแนะนำเครื่องมือหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ่ายมาแล้วกรอบรูปมันเอียงหรือมันเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีวิธีแก้ง่าย ๆนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนมาที่transform ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่นี่นะคะ แล้วก็ ดึงเลย ทำให้เครื่องมือเนี่ยขนานกันกับด้านต่างๆนะคะ ให้ขนานกันเนี่ยค่ะ ให้เท่ากันกับด้านต่างๆเลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการแก้ไขกรอบรูปที่แบบเอียงอยู่นะคะ แล้วก็กด done เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกขวาที่ภาพนะคะ แล้วก็ edit in Adobe Photoshop นะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปใน Photoshop มันก็จะมาโผล่ในโปรแกรม Photoshop แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้กรอบรูปที่ตรงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะนำไปทำ mock up ได้แบบขนาดที่มีความแบบสมมาตรกันนะคะ ก็คือตรงเท่านี้ก็เรียบร้อยละ ก็สามารถที่จะแก้ไขกรอบรูปที่มันเอียง หรือว่าแก้ไขการถ่ายจากมือถือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ตั้งฉากกันนะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ พอรูปเข้ามาใน Photoshop แล้วนะคะ ให้ทุกคนกด Ctrl J นะคะ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer หนึ่งนะคะ เราจะใช้ layer นี้นะคะ แล้วก็ทำการ die cut เลยค่ะ มาที่เครื่องมือ Pen Tool นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ คลิกได้เลยค่ะ ซูมภาพเข้ามาใกล้ๆนะคะ วาง เครื่องมือให้เข้าไปในกรอบนิดนึงนะคะ จะได้เนียนกว่าเวลาตัดนะคะ ให้ครบ4มุมเลยค่ะ ได้ขนาดได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้กด Ctrl แล้วก็ Enter นะคะปึ๊บมันก็จะมีเส้นประอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะพอเส้นประแล้วก็ Ctrl J ค่ะ ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เพิ่ม layer นะคะ ให้อยู่ด้านล่างที่เรา die cut งานไปนะคะ เทสีขาวไปก่อน เห็นไหมคะ อันนี้คือกรอบรูปที่เมื่อกี้เรา die cut เรียบร้อยแล้วนะคะเราไปเอาข้างในออกทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่เครื่องมือ Pen Tool นะคะ ข้างในนะคะ เข้าไปในเนื้อเฟรมนิดนึงนะคะ ง่ายมากแล้วก็เร็วมาก โอเค เหมือนเดิมนะคะ พอเสร็จแล้วเราได้เส้นผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Ctrl แล้วก็ Enter นะคะ เราก็จะเห็นเส้นประนะคะ แต่คราวนี้ให้เรากด delete นะคะ delete ข้างใน มันก็จะลบให้เรานะคะ แล้วก็ให้กด Ctrl D นะคะ เพื่อที่จะเคลียร์เส้นประออก เห็นไหมคะ เราก็จะได้กรอบรูปขึ้นมานะคะ คราวนี้ให้เราไปที่ไฟล์นะคะเอาเป็น 6,000 คูณ 4,000 พิกเซลนะคะ resolution นะคะก็ 300 นะคะ ตั้งค่าตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่นี่นะคะ เครื่องมือ Rectangle Tool นะคะ ให้ขนาดอยู่ที่เท่ากันนะคะ เมื่อกี้ 6,000 คูณ 4,000 นะคะ แล้วก็วางไว้ให้อยู่ตรงกลาง ลบ background นี้ออก ทำไมเราต้องสร้างที่เครื่องมือ rectangle นะคะ ก็คือตรงนี้เราจะเห็นเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ double click ขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสี background ได้เลย มันจะง่ายเวลาเราทำไฟล์ PSD ให้กับลูกค้านะคะปุ๊บแล้วเราก็เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมของเราเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ที่เรา die cut กรอบรูปใช่ไหมคะ ไปที่เครื่องมือนี่นะคะ rectangular นะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นเส้นประนะคะ แล้วก็คลุมกรอบรูปเมื่อกี้ไว้นะคะ แล้วก็ Ctrl C นะคะ หรือจะมาที่เครื่องมือนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กด Alternate ค้างไว้นะคะ แล้วมันเห็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมเล็กๆ 2 อันนะคะ แล้วก็ลากไปที่หน้าที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นะคะ กรอบรูปก็จะมาแล้วค่ะ กด Ctrl T นะคะ แล้วก็ Shift ค้างไว้นะคะ เพื่อที่จะลากกรอบรูปลงมาให้เท่าๆกัน โอเค กรอบรูปก็จะมาที่หน้านี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น layer ที่จะเปลี่ยนสีได้ อันนี้เป็น layer กรอบรูปนะคะ เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะคะ layer นี้ก็จะเป็น editable color นะคะ layer นี้ก็จะเป็น frame นะคะ ก็สร้างอีกหนึ่ง layer ตรงกลางนี่นะคะ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ rectangular นี่นะคะ เป็นเส้นประนะคะ แล้วก็ประไว้ ให้ประหนึ่งว่าตรงนี้เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็เทสีขาว ลงไปอย่างนี้นะคะ frame มาใส่ drop shadow นิดนึงนะคะ ให้มีแสงเงาข้างใน เห็นไหมคะ มีเงาข้างใน ปรับให้มันดูแบบฟุ้งเหมือนจริง ก็ที่กระดาษสีขาวเมื่อกี้นะคะ layer ที่เราสร้างเป็นกระดาษสีขาวให้กด Ctrl T ค่ะ แล้วก็กด Shift นะคะ ขยายไปให้เท่ากันกับกรอบข้างนอกนะคะกดนะคะให้ขนาดเท่ากันกับกรอบนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ทำเงา drop shadow มาให้ลดความจางลงไหนก็ได้ค่ะ โอเค เปลี่ยนสีได้ตรงนี้ เปลี่ยนสีที่เราต้องการ ปึ๊บ ทีนี้ถ้ายังรู้สึกว่ามันยังดูแบบธรรมดาไปนะคะ ไปเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็มาที่เหมือนเดิมค่ะ เส้นประนี้นะคะ rectangular นี่นะคะ แล้วก็นี้นะคะปึ๊บอยู่ layer ข้างบนนะคะ ลากขึ้นมาให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เทสีดำลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl D เคลียร์เส้นประนะคะ มันก็จะมาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เส้นสีดำนะคะจำนวนกี่ layer กดตั้งแต่ layer แรกนะคะ ที่เราทำเส้นสีดำนะคะ แล้วก็ shift ไว้นะคะ แล้วไป layer สุดท้ายนะคะ คลุมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ merge layer นะคะ มันก็จะเป็นอันเดียวกัน ทีนี้ Ctrl T นะคะ จับเอียง ขยาย จับเอียงนี้นะคะ แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ เป็นเส้นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ไปที่ถังสีนะคะ สีดำเทลงไปอีกครั้งหนึ่งเพิ่มไปอีกหนึ่ง layer ก่อน แล้วก็เทลงไป อย่างนี้นะคะ Ctrl D เคลียร์เส้นประออก เหมือนเดิมค่ะ ไปที่เครื่องมือ Move Tool นะคะ แล้วก็กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็ลากมา อย่างนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็รวม layer ทั้ง3 layer นะคะ layer ที่เส้นทะแยง แล้วก็ layer ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เป็น Merge Layer นะคะคราวนี้เราจะทำอะไรรู้ไหมคะ เราจะทำเงาเหมือนแบบมีแสงลอดออกมาจากหน้าต่างอย่างนี้นะคะ เมื่อเราได้ layer ของ เส้นสีดำนี้แล้วนะคะ ให้ไปที่ตรงด้านบนนะคะ ให้ปรับเป็นmultiply นะคะ แล้วก็ลดความจางลงอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์ข้างบนนี้นะคะ มาที่ blur นะคะ Gaussian blur แล้วก็ปรับความเบลอ ให้เบลอเท่าไหร่ปึ๊บตรงนี้อาจจะให้เข้มขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ Ctrl T ไม่อยากให้หนา เป็นไงคะ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมานิดนึงไหมคะเมื่อเราได้กรอบรูปที่มีแสงเงาจากหน้าต่างพาดผ่านแล้วนะคะ แสงเงาที่มีหน้าต่างพาดผ่านเรียบร้อยแล้ว ไหนเราลองมาดูซิว่าถ้าสมมุติว่าเรานำภาพของเราเนี่ยมาใส่ลงไปเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงสียังดูไม่คลาสสิกว้าว เห็นไหมคะ เราคลิกไปนิดนึงเราก็เปลี่ยนสีได้เลย โอ้โห เจ๋งมาก เราเพิ่มขึ้นมา1 layer เพื่อรอเลยนะคะ อันนี้เราจะเป็น layer ที่ใส่ภาพนะคะ Your design here อันนี้เป็น layer ที่ให้ลูกค้านำภาพของเขามาใส่นะคะ Your design here ภาพก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ โอเค ให้เราไปที่เครื่องมือนี้นะคะ Rectangle Tool นะคะ ให้อยู่ใกล้ๆขอบนะคะ เพราะภาพจะอยู่นี่ ปึ๊บ เรียบร้อย สีขาวไว้ก่อนนะคะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ layer นี้นะคะ Your design here นี่นะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ convert to smart object นะคะ ปึ๊บ ทีนี้เราสามารถที่จะ double click ตรงนี้ แล้วมันก็จะมาให้เราอีกหน้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นต่อไปเวลาลูกค้าจะนำงานมาใส่ที่นี่ ภาพก็จะไปโผล่ที่หนึ่งนะคะไปโผล่ที่กรอบรูปที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะเรานำภาพของเราเข้ามาเลยค่ะ เรานำภาพของเราเข้ามาแล้วนะคะ ที่เราจะนำไปใส่ในที่กรอบรูปนะคะสมมุติเราภาพนี้นะคะ คลุมเลยค่ะ แล้วก็ Ctrl C นะคะ แล้วก็ไปที่เมื่อกี้นะคะ ที่เรา double click ไปที่ Smart Object นะคะจำได้ไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ double click ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็เราก็ไปที่นี่นะคะ เพิ่มเป็น1 layer นะคะ Ctrl V เลยค่ะ จัดภาพของเราให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็กด Save นะคะ กด Save แล้วเราไปดู เห็นไหมคะ เราก็จะได้ผลงานของเรานะคะ ที่เราดีไซน์ไว้มาอยู่ในกรอบรูปที่นี่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะ Export ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นไฟล์ PSD เพื่อที่จะนำไปส่งขายในไฟล์ PSD กรอบรูปเนี่ยค่ะ Mockup ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น Mockup ของเราเองที่เราสามารถนำไปแสดงในหน้าเว็บไซต์ของ Etsy ได้ด้วยแล้วนะคะ เรายังจะสามารถที่จะนำไฟล์ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ไปขายในรูปแบบไฟล์ PSD ได้อีกด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงที่จะมีประโยชน์นะคะ หรือว่าทำให้ทุกคนแบบได้เห็นแนวทางวิธีการทำ Mockup นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ก็ถ้าใครเป็นโปรแกรม Photoshop อันว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะยากนะคะ เราสามารถที่จะทำได้อีกหลายรูปแบบนะคะ ยังไงก็อันก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงที่จะได้รับประโยชน์กันไปไม่มากไม่น้อยนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ